คืนนี้พิเศษหน่อยนะครับ Christmas Eve ตลาดก็จะเงียบๆแบบนี้แหละ แต่เชื่อไหมครับว่าความเสี่ยงมันซ่อนอยู่เพียบเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเทรดทองคำในคืนแบบนี้ยังไงให้รอด ใช่เลยครับ คำถามก็คือ คืนที่ตลาดเงียบๆ สภาพคล่องน้อยๆ แบบนี้เนี่ย มันเป็นโอกาสให้เราทำกำไร หรือจริง ๆ แล้วมันเป็นกับดักกันแน่ เดี๋ยวจบเรื่องนี้เราจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ โอเค มาดูกันที่สถานการณ์คืนนี้ก่อนเลย คืน Christmas Eve แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสภาพคล่องในตลาดมันน้อยมาก โล่งเลยแหละ แล้วพอตลาดเป็นแบบนี้เนี่ย มันเหมือนเป็นสวรรค์ของพวกที่ชอบลากราคาแรงๆ เร็วๆ เลยนะ เพื่อที่จะกิน stop ของคนที่ไม่ทันระวังตัว คือต้องบอกเลยว่า คืนนี้มันไม่ใช่การเทรดแบบปกติทั่วไปนะ มันเหมือนเรากำลังเดินอยู่ในดงระเบิดเลยครับ กราฟมันพร้อมจะกระชากขึ้นลงได้ทุกเมื่อแบบคาดเดาไม่ได้เลย แล้วไอ้พวกไส้เทียนยาวๆ spread กว้างๆ เนี่ย เดี๋ยวได้เห็นกันจนชินตาแน่ๆ แล้วทีนี้ถ้าจะเอาตัวรอดในสมรภูมินี้ได้เนี่ย เราต้องรู้ทันคนคุมเกมก่อนเลยครับ ซึ่งในวันที่สภาพคล่องต่ำๆแบบนี้เนี่ยนะ พวกผู้เล่นรายใหญ่หรือที่เขาเรียกกันว่า market maker เนี่ย เขาจะมีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างจะซ้ำๆเดิมๆเลยล่ะ นี่แหละครับ Playbook ของเขาเลย มีแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ แต่ทรงพลังมากนะ ขั้นแรกเลยคือ ล่อให้เราไล่ตามราคา สร้างภาพว่าราคากำลังจะเบรกแล้วนะ รีบเข้าเร็ว พอเราหลงกลเข้าไปปุ๊บ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 คือ ล่า stop loss ดันราคาไปกิน stop loss ของเราให้เกลี้ยงเลย ไม่ว่าจะอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง สุดท้ายพอเขาเก็บของเสร็จก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 the real move หรือการเคลื่อนไหวจริง ๆ ที่เขาตั้งใจจะไปตั้งแต่แรก เห็นไหมครับ มันเป็นสเต็ปเลย เอาแหละ พอเรารู้แผนของเขาแล้วใช่ไหมครับ ขั้นต่อไปก็คือ เราต้องรู้ว่าสนามรบมันอยู่ตรงไหน เราต้องขีดเส้นโซนราคาสำคัญสำคัญของคืนนี้เอาไว้เลย เพื่อที่จะได้เดาทางถูกว่าไอ้แผน 3 ขั้นตอนเมื่อกี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นแถวๆไหน แล้วตัวเลขพวกนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆนะครับ แต่มันคือโซนยุทธศาสตร์สำคัญเลยแหละ ที่จะตัดสินกันว่าจะแพ้หรือชนะคืนนี้ ลองนึกภาพตามนะครับ โซน 4525 ข้างบนเนี่ยคือแหล่งรวม stop loss ของคนเล่นฝั่ง short ส่วนข้างล่างแถวๆ 4485 ก็คือแหล่งรวม stop loss ของคนเล่นฝั่ง long นี่คือโซนโจมตีหลักของเขาเลย แล้วก็มีเลขจิตวิทยาอย่าง 4500 ที่เป็นเหมือนแม่เหล็กคอยดึงราคาเข้าไปหาอีก โอเค ตอนนี้เรารู้ทันแผนของศัตรูแล้ว มีแผนที่สนามรบแล้ว ก็ถึงตาเราบ้างแล้วล่ะ ที่จะวางแผนเข้าโจมตีของเราเอง คืนนี้เรามีแผนหลักๆ อยู่ 3 แผนด้วยกันครับ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปดูแผนการเทรดเนี่ยนะ มีเรื่องที่สำคัญกว่าแผนอีก นั่นก็คือ วินัยครับ คือต้องย้ำเลยว่า คืนนี้ความเสี่ยงที่ใช้เทรดต้องลดลงมาเหลือแค่ 1 ใน 4 หรืออย่างมากสุดก็แค่ครึ่งเดียวของปกติพอ แล้วก็จำกัดตัวเองเลยครับว่าเทรดแค่ไม้เดียวหรือ 2 ไม้เท่านั้น แพ้คือเลิก ชนะก็คือเลิก ห้ามหัวร้อนเด็ดขาด นี่คือกฎเหล็กเลยนะ มาดูแผน A กันเลยครับ นี่คือแผนหลักของเรา คอนเซปต์ง่ายมาก คือเราจะปล่อยให้ Market Maker เขาทำงานของเขาไปก่อน ปล่อยให้เขาหลอกคนอื่นให้ติดกับดัก แล้วเราค่อยเข้าไปเก็บงานที่หลัง เป็นไงล่ะ คือหลักการมันเป็นแบบนี้ครับ Market Maker เนี่ยเขาจะลากราคาให้มันพุ่งทะลุแนวต้านสำคัญขึ้นไป อย่างเช่น 4525 เพื่ออะไร ก็เพื่อหลอกให้คนที่รอซื้อตาม Breakout เนี่ยกระโดดเข้ามาซื้อ แล้วก็เพื่อไปกิน stop ของคนที่short เอาไว้ด้วย พอเขาทำภารกิจสำเร็จปุ๊บ ในจังหวะที่สภาพคล่องมันน้อยๆ นี่แหละ เขาก็จะทุบราคากลับลงมาทันทีเลย มันคือการสร้างสัญญาณซื้อที่แข็งแกร่งปลอมๆ ขึ้นมา เพื่อเป็นกับดักนั่นเอง เพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญที่สุดของแผนนี้คือ ห้ามไล่ราคาเด็ดขาดนะครับ เราจะไม่ใช่คนที่กระโดดตามน้ำขึ้นไป แต่เราจะรอ รอให้มันเกิดสัญญาณยืนยันก่อนว่า เฮ้ย นี่มันหลอกแน่ๆ ซึ่งสัญญาณที่ว่าก็คือ 1. ราคาต้องพุ่งขึ้นไปแล้วปิดกลับลงมาข้างล่างได้ ทิ้งไส้เทียนยาวๆไว้เป็นอนุสรณ์ 2. ต้องเห็นการเสียโครงสร้างขาลงใน time frame เล็กๆ อย่าง M5 หรือ M15 ก่อน พอครบ 2 อย่างนี้ปุ๊บ เราถึงจะเข้า short ตอนที่ราคามันย้อนกลับขึ้นไปทดสอบโซนเดิมอีกที นี่ก็คือตัวเลขสำหรับแผน A ครับ จุดเข้า short ของเราก็จะอยู่แถวๆ ที่ราคามันย้อนกลับไป test โซน 4,500 ถึง 4,525 Stop Loss ก็วางไว้เหนือปลายไส้ที่มันพุ่งขึ้นไปนั่นแหละ ส่วนเป้าหมายทำกำไรแรกก็คือโซนสภาพคล่องด้านล่างที่ 4,485 และเป้าถัดไปก็คือ 4,470 ถึง 4,460 ครับผม ทีนี้มาดูแผน B กันบ้าง แผนนี้เรียกได้ว่าเป็นฝาแฝดของแผน A เลยครับ แค่กลับหัวกลับหางกันเท่านั้นเอง หลักการก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ แต่คราวนี้ Market Maker จะกดราคาให้มันหลุดแนวรับสำคัญลงไป อย่างเช่น 4485 เพื่อให้คนตกใจ cut loss หรือไปกิน stop ของคนที่ buy เอาไว้ พอเขาเคลียร์รายย่อยข้างล่างเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะรีบดึงราคากลับขึ้นไปทันที เพื่อวิ่งไปหาโซนสภาพคล่องด้านบนเหมือนเดิม และแน่นอนครับ กุญแจสำคัญของแผนนี้ก็คือ ความอดทนเหมือนเดิมเป๊ะเลย เราจะรอให้ตลาดมันเฉลยก่อน สัญญาณของเราคือ 1. ราคาต้องทุบลงไปต่ำกว่า 4485 แล้วดีดกลับขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว 2. ต้องเห็นการเสียโครงสร้างขาขึ้นใน time frame เล็กๆ ก่อน พอครบ 2 ข้อนี้ เราถึงจะเข้า long ตอนที่ราคามันย่อกลับลงมาทดสอบแถวๆ 4485 อีกครั้งครับ ส่วนนี้ก็เป็นตัวเลขสำหรับแผน B นะครับ จุดเข้า long ก็จะอยู่แถวๆ 485 Stop Loss ก็วางไว้ใต้ low ของไส้ที่มันทุบลงไป เป้าแรกก็คือระดับจิตวิทยาที่ 4,500 และเป้าถัดไปก็อยู่แถวๆ 4512 ถึง 4518 ครับ เห็นไหมครับ พอเอามาเทียบกันแบบนี้ มันคือหลักการเดียวกันเลย เหมือนเหรียญที่มีสองด้าน แผน A คือ รอให้ตลาดทำท่าว่าจะขึ้นแรงๆ แล้วเราก็ขายสวนลงมา ส่วนแผน B คือ รอให้ตลาดทำท่าว่าจะลงแรงๆ แล้วเราก็ซื้อสวนขึ้นไป สรุปง่ายๆก็คือ เราจะเทรดสวนทางกับการเคลื่อนไหวแรกที่ตลาดพยายามจะหลอกเรานั่นเอง ทีเนี้ยมันก็จะมาถึงแผน C ครับ ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วเนี่ย แผนนี้อาจจะเป็นแผนที่ดีที่สุดและสำคัญที่สุดในคืนนี้เลยก็ได้ นั่นก็คือแผนการไม่ทำอะไรเลย ใช่ครับ อ่านไม่ผิดหรอก คือถ้าเราเห็นว่าราคามันวิ่งสะเปะสะปะอยู่ตรงกลาง ไม่ยอมขึ้นไปกวาดข้างบน หรือลงไปกวาดข้างล่างให้มันชัดๆสักที การตัดสินใจที่ดีที่สุด คือการปิดจอแล้วไปนอนครับ การไม่เทรดก็คือการเทรดที่ดีที่สุดในสถานการณ์แบบนี้ โอเค ทีนี้มาถึงบทสรุปกันแล้ว แล้วถ้าเกิดต้องสรุปทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ให้เหลือแค่กฎข้อเดียวที่สำคัญที่สุด มันคืออะไรกันแน่ มันก็คือ checklist 5 ข้อง่ายๆนี่แหละครับ 1. ต้องรอให้เกิดการกวาดสภาพคล่องก่อน 2. ต้องยืนยันด้วยการเสียโครงสร้างหรือ BOS 3. ห้ามไล่ราคาจากแท่งเทียนแค่แท่งเดียวเด็ดขาด 4. บริหารความเสี่ยงแบบวันหยุดอย่างเคร่งครัด และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก ถ้าไม่แน่ใจ อย่าเข้าเทรด จำไว้เลยนะครับว่า คืนนี้วินัยและความอดทนคืออาวุธที่ดีที่สุดของเรา สุดท้ายนี้ แผนทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ย มันไม่ใช่สูตรสำเร็จที่ต้องทำเป๊ะๆนะครับ แต่มันคือกรอบความคิด คือวิธีคิดอย่างมีกลยุทธ์ เพื่อให้เราทันเกมของ Market Maker ลองเอาแนวคิดพวกนี้ไปปรับใช้ สร้างเป็นแผนการเทรดของตัวเองดูนะครับ แล้วคืนนี้ขอให้เทรดอย่างปลอดภัยครับ